กลับมาเจอกับทีเด็ดลูกกลมๆกันอีกแล้ว วันนี้เป็นการเจอกันระหว่างสเปอร์เจอกับไบรตัน นัดหวดกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันที่ 1 พฤศจิกายน เวลา 02.15 น.ตามเวลาประเทศนี้แหละ ราคาบอลนี้สเปอร์ต่อ 1 ลูก มากันที่ความพร้อมของสเปอร์ไก่เดทองพยองศึกกันก่อนเลยนะฮะ ผลงานแม่งโคตรจะดูดีพรีเมียมเลยไอ้เหี้ยก็ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาแม่งแพ้เกมเดียว ยิ่งเกมนี้กูบอกเลยงานสบาย เพราะไอ้ฝั่งตรงข้ามนี่ผลงานต่างกันอย่างกับหน้ามือเป็นหลังตีน เรื่องกำลังใจแม่งก็มีเกินร้อยเกมนี้สเปอร์ยิงจนเบอร์แน่ๆไอ้สัตว์ให้กูขายหน่อย กูมีกลุ่มแจกทีเด็ดที่ความแม่นยำแม่งสูงถึง 90% พวกมึงอยากรวย อยากไปถูกทางก็แค่ add มาที่ @sportwarp กูพร้อมบวกไปละ ไปกันต่อที่ความพร้อมของไบรตันกันเลยนะไอ้พวกเหี้ยสวนทางกันเลยกับสเปอร์น่ะก็ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเพิ่งจะพบชัยชนะก็เกมที่ไปพบกับนิวคาสเซิลเกมเดียวเนี่ยแหละไอ้ห่าลากแถมขุมกำลังแม่งก็อ่อนแอเหลือกเกินบวกกับตอนนี้ก็ว่ายวนแม่งอยู่แต่กับอันดับท้ายตารางไม่ว่ากูจะมองยังไงเนี่ยนะเกมนี้แม่งก็ไม่น่ารอดว่ะ เกมนี้เนี่ยกูให้สเปอร์เบอร์ตองกันเลยล่ะโอ้โหงี้ ก่อนจะจากกันไป พวกมึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กูด้วยนะ